ฝนมาอีกแล้วนะครับผมรอบดึกนะฮะรอบดึกนี่ บ้านลุงช่างนะนี่ ก็ไปธุระมานะกับลุงช่างนะ ธุระมา ฝนก็ตกลงมาอีกแล้วนะครับผมฝนตกมาอีกแล้ว ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะครับ ทางบ้านลุงช่าง ช่างก็เข้าบ้านเรียบร้อยนะครับไปธุระมา นิดหน่อยนะครับ ที่บ้านม่วง โอ้โหฝน ตกนะ FC ฝนตกก็ช่วงนี้หน้าฝนนะครับเรื่องปกตินะเรื่องปกติ ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับรักษาสุขภาพกันด้วย เก็บบรรยากาศมาฝาก FC นะครับโอ้มือตึบเลยครับมือตึบเลยพี่น้อง วันนี้ก็ทั้งวันนะครับก็ไลฟ์สดนะฮะไลฟ์สด กับทีมงานของลุงช่างนะครับเพื่อที่จะทำบุญนะครับทำบุญไปที่พิษณุโลกนะครับพิษณุโลก อำเภอพรหมพิรามนะครับพรหมพิรามวัดโคกสมอ ก็ได้วันนี้ก็ได้ต้นกันนะครับติดต้นกันไป 14,081 บาทนะครับ 14,081 บาทก็อนุโมทนาสาธุ กับทุกๆท่านนะครับผม ก็อัปเดตสดๆนะครับที่ โคกหนองนาจำปาดงนะครับพายุเข้านะต่อเนื่องนะครับฝนตกต่อเนื่องนะครับ โอ้มาจากพิษณุโลกพอดีอะ
ไกลเลย
โอ้
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ห้องน้ำหน้านี้นะครับเชิญ
ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวขอคุณแม่นอนอยู่ในรถนะ
ได้ครับได้ครับ
อ๋ออันนี้ลุงพลเหรอ
กำลังร้องอยู่
เห็นแต่ใน YouTube มาถึงที่เลยวันนี้
อืม
เข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เดินไปทางโน้นค่ะ ลุงร้องเพลง
นี่บรรยากาศ ได้ครับได้ครับ
มากัน 4 คืนแล้วนะ
ผมเป็น FC นะมาจากพิษณุโลกนะ
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวอ่ะ บายสีก็ อันละ100ค่ะ
ถ่ายรูปได้นะครับไหว้แล้วก็ถ่ายรูปกับปู่ได้ครับครับผม โอ้บังเอิญมากครับมาจากพิษณุโลกพอดี อยู่อำเภอเมืองเหรอครับ เป็นรถหรูนะฮะรถหรูมา อ๋อต้อนรับนะต้อนรับนี่ยาชินะครับยิมก็อยู่ตรงโดมพอดีนะเมื่อกี้ยาชิก็คอยต้อนรับอยู่ด้านหน้า ตามสบายนะครับ ถ่ายรูปขึ้นด้านบนก็ได้ครับ ครับผม ยังครับยัง เอาแต่ทูบมาครับ เอาแต่ทูบมา
ย่าใบสีไหม ใบสี
ก็เป็นเอาผาดนะเอาผาดมาจากพิษณุโลกนะครับผม
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจถึงบ้านครับผมเชื่อว่า เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา ทุกอย่างก็น่าจะจบลงด้วยดีครับ
มาให้กำลังใจลุงพลค่ะ สู้ๆค่ะลุงพล
ลุงพลสู้ๆนะจ้า จ้า
ส่งกำลังใจไปให้ลุงพล คนบ้านกกอก บ่มีหยังดอกแค่เพียงอยากบอกลุงพลสู่เด้อ FC ทั่วแดน แฟนๆหลายร้อยอำเภอ เดินทางมาพบมาเจอมาเติมแห่งใจ ลุงพลป้าแตน สายทานน้ำใจหลั่งไหลมาด้วยมิตรไมตรีลุงพลชัยพลคนนี้เชื่อในความดีศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
นะครับที่มาให้กำลังใจถึงบ้านครับ
เชื่อในความฮัก
ผมเชื่อว่า
โอบอ้อมอารีสุภาพกายใจ
เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา
รอยยิ้ม
ทุกอย่างก็น่าจะจบลงด้วยดีครับ
ที่ลุงมอบให้
ครับ
ขอบคุณจากใจมิตรรักแฟนเพลงทำความดีบางทีบ่มีไผฮู้ อย่าได้หดหู่เด้อลุงพล คนหัวใจแกร่ง สายบุญนำพา โฮมฮักหัวใจ ส่งความฮักแฮง สู้ๆ ลุงพลป้าแตน อีกหลายล้านคน ให้กำลังใจ ทุกข์เพิ่นว่าบ่ดี มีจั่งว่าพี่น้อง ลุงป้าจั่งว่าหลานนั่นละนา นวลนา ส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อ ส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อ ทำความดี บางทีบ่มีไผฮู้ อย่าได้หดหู่เด้อลุงพล คนหัวใจแกร่ง สายบุญนำพา โฮมฮักหัวใจ ส่งความฮักแพง สู้ๆ ลุงพลป้าแตน อีกหลายล้านคน ให้กำลังใจ สู้ๆ ลุงพลป้าแตน อีกหลายล้านคน ให้กำลังใจ
ลุงพลขอบคุณผู้มาให้กำลังใจลุงพลนะ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจถึงบ้านครับ ผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา ทุกอย่างก็น่าจะจบลงด้วยดีครับ
ลุงพลชัยพลคนนี้ เชื่อในความดี ศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย เชื่อในความฮัก โอบอ้อมอารี สุภาพกายใจ รอยยิ้มที่ลุงมอบให้ ขอบคุณจากใจ มิตรรักแฟนเพลง ทำความดี บางทีบ่มีไผฮู้ อย่าได้หดหู่เด้อลุงพล คนหัวใจแกร่ง สายบุญนำพา โฮมฮักหัวใจ ส่งความฮักแฮง สู้ๆ ลุงพลป้าแตน อีกหลายล้านคน ให้กำลังใจ